แอคโค่ แอคโค่ <laughs> นอนไง นอนอ่างใหม่แล้วลูก อ๋อ ลงมานอนผ้าล่ะ ฮะ อ๋อ โอ้ย แม่เรียกดูเฉยๆ เห็นนอนกลมช่ะ ตูดก็กลมอ่ะ โอ้ ดู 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 เขาทำหน้า อาการมันเป็นยังไงอะพี่ โอ้ อะไรติดหน้าอะ ครับลูก หนูง่วงนอน ง่วงนอนแล้ว นี่แม่กวนเหรอ อย่าปุ๋ย โอเค ไม่กวนก็ได้ โอเค นี่ อันนี้ยังไม่เลิกปั่นสักที โค่เขาก็ตะนอนเนี่ยฮะ ยาย ฮะ อ้าว ยาย เออ ปั่น ปั่น ปั่นอยู่นั่นนะ ฮะ ยังไงอะยาย โค่เขาก็นอนนะ เออ พักได้แล้ว